สวัสดีค่ะนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ วันนี้จะตำส้มตำกินอีกแล้วนะคะ ตำส้มตำกับน้ำปลาร้าบองแตนนะคะ เริ่มตำแล้วนะคะ ใส่พริกแห้งด้วยนะคะ แล้วก็พริกสดด้วยนะคะพริกสดแล้วก็นุ่นใส่พริกเขียว แบบเขาเรียกว่าอะไรนะพริกอ่อนๆนะกลิ่นมันจะหอมนะคะ ผสมผสานกันนิดๆหน่อยๆนะคะพริกแห้งพริกสดแล้วก็พริก สีแบบอะไรมะสีเขียวอ่อนๆพริกอ่อนนะพริกเขียวนะพูดอะไรพูดไม่ค่อยชัดนะคะ นี่ใส่น้ำปลาร้าบองแตนแล้วนะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ ชิมนิดหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยอร่อยเติมน้ำปลานิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้มะละกอเยอะนะคะ เติมน้ำปลาอีกเติมน้ำ ปลาร้าบองแตนอีกนิดนึง ใส่แล้วนะคะ ใส่มะละกอแล้วนะคะวันนี้มะละกอออกแบบสุกๆนิดๆนะคะมันเริ่มจะ เหลืองแล้วนะคะแบบนี้แหละอร่อยดีนะคะ โอ้โห ดูสิคะ นัวมากเลยนะคะปลาร้าบองแตนนะคะ ตามกันน้ำปลาร้าบองแตนนะคะวันนี้ตามส้มตำนะคะ กินกันน้ำปลาร้าบองแตนนะคะ ตักใส่ ชามนั้นนะคะตักใส่จานนั้นนะคะพูดไม่ค่อย ที่นี่มาเมืองไทยก็10 ปี20 ปีแล้ว พูดยังไม่ชัดเอง นะคะ นี่น่ากินมากเลยนะคะ โอ้ดูสิคะ โอ้โห เสียดายน้ำเทลงหมดเลยนะคะ นี่เป็นไงอะ น่ารับประทานไหมคะโอ้โหสีสวยงามมากแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ วันนี้นั่งกินข้าวนอกบ้านนะคะมาจะอยู่ไกลหน่อยนะคะนี่ โอ้นั่งกินข้าวอะไรนะมาจะต่างไกลนิดหนึ่งนะคะ กินข้าวกับน้ำปลาร้าบองแตนนะคะนี่ ตามก็น้ำปลาร้าบองแตนนะคะเห็นไหมคะ สุดยอดเลย นี่ขนมจีนนะคะ วันนี้จะกินเส้น อร่อยมากเลย กินข้าวเที่ยงนะคะ เพราะอากาศดีก็เลยนั่งกินข้างนอกนะคะ ค่ะ แกงจืดไหมคะ กล้องมันไกลมากนะคะ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะขนมจีนมองไม่ค่อยเห็น พอแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ ช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ถ้าดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณ